สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Jao_namfon เหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็อยากจะบอกว่าฝนได้เข้ามาเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 1 ของพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ทำ portfolio ตอนปีที่แล้วนะคะ ว่าฝนยื่นยังไง ฝนทำ portfolio ยังไงบ้างนะคะ ก็เพื่อเป็นความรู้กับน้องๆ dek66 ปีนี้เนาะ เหมือนมีคนถามเข้ามาเยอะแยะเลยนี่ ค่ะจากคลิปที่แล้วเนาะที่ฝนทำเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ ให้ทำอัพลงใน YouTube แล้วมีคนสนใจจำนวนมากเลยอยากให้ฝนแนะนำ portfolio ของฝนนะคะ ซึ่งวันนี้ฝนจะมาเปิด portfolio กัน เย้ค่ะสำหรับ portfolio ของฝนนะคะ คือที่ใช้ยื่นของพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ คือต้องแนะนำก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนเนาะคือฝนเข้ามารอบ portfolio ของโครงการ MOU ค่ะ คือจะมีการคัดเลือกจากทางโรงเรียนนะคะในจำนวนปี 65 ของฝนนะคะ คือคัดเลือกมา 4 คน แล้วก็ไปสัมภาษณ์กับทางวิทยาลัยอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับ portfolio ของฝนนะคะจะมีด้วยกันฝนทำอยู่ 11 หน้าค่ะ ซึ่งมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ค่ะสำหรับหน้าแรกนะคะ คือหน้าปกนั่นเองค่ะของวิทยาลัยพยาบาลนะคะแล้วก็จะเน้นสีฟ้าขาวนะคะ เป็นสีของทางวิทยาลัยนะคะสำหรับหน้าที่2นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนเรียงความค่ะ ว่าทำไมถึงอยากเข้ามาเรียนพยาบาล มีความตั้งใจยังไงนะคะ เปรียบเหมือนคำนำค่ะ ในส่วนของหน้าที่3นะคะ จะเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวค่ะ กรุ๊ปเลือด ชื่อนามสกุล โรงเรียนที่เคยโรงเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ ค่ะ ในส่วนที่ 4 นะคะ จะเกี่ยวกับประวัติการศึกษานะคะ ว่าเคยเรียนในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่ไหน ตอนปลายที่ไหน เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปแบบที่ฝนทำนะคะ ในส่วนของหน้าที่ 5 นะคะ ฝนใส่เป็นใบรับรองความประพฤตินะคะ แล้วก็ปพ.1 ค่ะ ใบแสดงผลการเรียนนะคะ ที่ได้ขอจากคุณครูในระดับชั้นม.6 นะคะ ค่ะ ฝนก็สแกนแล้วก็ใส่เป็นเอกสารในแบบที่ทำนี้เลยค่ะ ในส่วนหน้าที่ 6 ถึงหน้าที่ 9 นะคะ ฝนทำใส่เกียรติบัตรที่มีค่ะ ที่เกี่ยวข้องที่อยากจะนำเสนออาจารย์ค่ะ ค่ะ ในส่วนหน้าที่ 10 ถึงหน้าที่ 11 นะคะ ฝนก็จะทำเป็นรูปภาพกิจกรรมที่เราเคยทำมาทั้งหมดค่ะ ค่ะ สำหรับ portfolio ของฝนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อาจจะไม่ได้สวยที่สุดนะคะ แต่ก็ตั้งใจทำที่สุดเนาะ ค่ะ ก็อยากจะแชร์ portfolio ที่ได้เคยทำแล้วยื่นของปี 65 นะคะ ให้น้องๆเป็นตัวอย่างดู เพื่อให้น้องๆได้มีโอกาสไปเพิ่มเติม แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าของฝนเยอะๆเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ เราต้องผ่านไปให้ได้ พี่เชื่ออย่างนั้นนะคะ ว่าเราต้องสอบให้ผ่าน เราต้องติดรอบพอร์ตให้ได้ พี่มีความเชื่อมั่นแบบนั้นนะ พี่คิดว่าน้องๆทุกคน 66 67 ต่อไปนะคะ ก็จะผ่านเข้ามาเรียนพยาบาลด้วยกันกับพี่นะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ฝนก็อยากที่จะมาแนะนำเครื่องแต่งกายของการเรียนพยาบาลนะคะ หรือว่าวิชาเรียนของชั้นปีที่ 1 ของสาขาพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ ที่ฝนเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฝนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ฝนต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังคลิปฝนจนจบนะ ค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย